ใช่แหละ ถวายกองบุญน้ำเด้อมาเด้อถวายกองบุญเด้อมาเนี่ยเออเสร็จไปเข่นกองบุญได้ ใช่แหละ
สามสี่ห้าพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเดินทางมาร่วมงานบุญนะครับของคุณรัศมีพลหารนะครับนี่นะครับนี่
เดี๋ยวคน นำหลวงพ่อ คุณหลวงพ่อฉันภัตตาหารก่อนนะครับพี่น้องเขาก็
เด้อนะครับเป็นบุญพิเศษนะครับ
จะพาวเดอร์นะครับหลังจากถวายกองบุญแล้วนะครับทีมงานสรพันธ์
ที่อำเภอทุ่งหลวงนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับนี่ มีเสียงสารพันเด้อ
ลูกพระธาตุเสียงธรรมนะครับจะได้รองสรพันธ์นะครับในระหว่างที่พระคุณเจ้าได้ฉันภัตตาหารเช้านะครับพวกเราก็รอถวายกองบุญนะครับก่อนนะครับเนาะ แล้วก็รอฟังนะครับ วันนี้ก็อิ่มบุญ ซึ่ง ทางร้านโชคดำรงทองเฟอร์นิเจอร์นะครับก็อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู พระธรรมวชิระโสพลเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับและพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนากิจจาธรเจ้าอาวาสวัดเก่าบ่อรองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานนะครับแล้วก็พระเถรานุเถระนะครับให้พวกเราได้มาร่วมทำบุญนะครับอ่าเรียนเชิญนะครับ ไปแล้วโอเค โอ้ย ไป บอกพี่หมีนะพี่หมีอันประเคนพลมาพี่เด้อ ผมไปบอกอันพี่หมีคนไหน บ่ได้ยิน อันนี้ก็ได้เนาะเอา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 แล้วเนาะเอาเอา เอาเอาเลยเนาะแบบนี้ อันนี้ยกยกไปแล้วผู้ชายไม่ไม่ไม่นี่ยกมา อ่าเออเออเอามาใกล้ๆจับจับเพิ่นมายับจับยับไปเพิ่น เออยับยับไปเพิ่นจะได้จับแม่งเนาะเออจับแม่ง อ่าจับแม่งเด้อจับแม่งเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง มันจัง พิมโพพิมพัง ปริขารัง อาสนะมัง ภิกขุตัสเสวเทมะ ทุติยัมปิ อิมัง มันจัง พิมโพพิมพัง ปริขารัง อาสนะนัง ภิกขุตัสเสวเทมะ ตาติยัมปิ อิมัง มันจังพิมโพพิมพัง ปริขารัง อาสนะนังภิกขุตัสเสวะเทมะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอถวาย อัฐบริขาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุขแก่ญาติของข้าพเจ้า มีคุณพ่อสมพงษ์สิงห์ทอง คุณแม่หนูแดงสิงห์ทอง คุณประยงสิงห์ทอง พระภูมิเจ้าที่ รุกขเทวดา เจ้ากรรมนายเวร จงได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้นี้ เมื่อหากว่า ดวงวิญญาณของท่าน ได้ตกทุกข์ได้ยาก ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อมีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ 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 อ้าวประเคนมาประเคนแม่งมาไหนประเคนอ้าวจับจับแล้วประเคนเอออ้าวสาธุมาเนี่ยเอาเอาพระเข่าลงก่อนมาเจ้าเจ้าเอาพระเข่าลงก่อน เออเอายกยกพระเข่าลงก่อนเด้อ โอ้รับพรรับพร ใช้น้ำน้ำน้ำเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพารับพรรับพรกรวดน้ำกรวดน้ำเออใช้น้ำเออเอาน้ำน้ำเออเอาน้ำมาเพิ่นน้ำหน่อยเด้อ ยาหนาว
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคนังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อินชิตังบันทิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลาโสยถามณิโส ติราโสยถาสพพิติโย วิวันชันตุสัมภโรโควินันชตุมาเตภวันวันตรายโยสุขินทีคายุโกภวะอภิวา ทันดาสีเดสเนจังวุธาปจายโนจันตารโอ ธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง หานังอัญญัญจะโคทักขินา ทินาสังกัมเมสุปฏิทิตาทิคาลตังหิตายสะทนาโสปกปติ โสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตนาปุชาจกตาอุราราพลัญจะภิกขุนา มนุปาทินังตุมเหหิปุญญังปาสุตังอนัมปกันติภวตุ สัมภมังคดังรังขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสนทิมภวันตุเตภวตุสัมภมังคดัง ดังขันตุสัมภเทวตาสัมภธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิมภวันตุเตภวตุสัมภมังคดังดังขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ครับลำดับต่อไปนะครับก็คงจะได้ฟังนะครับสรพัญญะจากทีมงานลูกพระธาตุเสียงธรรมนะครับโดยนำทีมของคุณนิยมพลหารนะครับคุณแม่อำนวยพิม พิมพันธ์นะครับคุณแม่แดงพิกุลทองคุณแม่บุญโยนวงกระโซ่คุณแม่กัน วิสาภาวะคุณศรีวิทัศน์วงกระโซ่คุณแม่ดวนวงกระโซ่แล้วก็คุณแม่ดาวเรืองจันชนะนะครับลูกพระธรรมลูกลูกพระธาตุเสียงธรรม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 
นี่เด้อว่าหั่นน่ะเพิ่นรู้จักอยู่ดอกไปเพิ่นบ่เคยติดอยู่
พร้อมแล้วกราบ
แม่ครับ แม่เป็นต้นเสียงสารพัน
ติดตัวใดจ๊ะ
ครับติดน้ำข้อเสียง
มันบ่สะท้อนกันบ่เอาติดให้แม่หน่อย เออ